สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแนะนำสินค้านะคะ เป็นเครื่องพ่นยาแบบพกพานะคะ มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ เครื่องพ่นยาแบบพกพานะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรักษาโรคในระบบทางเดินหายใจนะคะ ในโรคหอบหืดหรือว่าโรคอื่นๆนะคะ มีคุณสมบัติช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ แก่ทางเดินหายใจนะคะ ช่วยขับเสมหะนะคะ และสามารถเปลี่ยนน้ำยาให้กลายเป็นละอองฝอยเล็กๆนะคะ เพื่อให้ยาเข้าสู่ทางเดินหายใจโดยตรงนะคะ ซึ่งให้ยาออกฤทธิ์ได้เต็มที่นะคะ และใช้เวลาในการออกฤทธิ์เร็วกว่านะคะ และมีผลข้างเคียงน้อยกว่าการให้ยาด้วยวิธีอื่นค่ะ ข้อดีหรือประโยชน์นะคะ อัตราในการพ่นยาได้เร็วนะคะ มีขนาดเล็กนะคะ พกพาสะดวกค่ะ มีเสียงเบานำติดตัวไปพ่นได้ทุกที่นะคะ เนื่องจากใช้พลังงานจากถ่านหรือแบตเตอรี่นะคะ แทนการเสียบปลั๊กนั่นเองค่ะ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน